แทนแทนแทนอยากโชว์อันนี้ตัวเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานที่มันมีปีกสองข้างตรงนี้ เอาปีกออกค่ะ เอาปีกออกแล้วก็ เอาปีกที่ เอาออกนะคะ แล้วก็มาต่อที่ชายค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แล้วดีกว่าเก่าเยอะเลย อันนี้โชว์ค่ะโชว์ ใครสนใจทำตามได้เลยนะคะ วันนี้ กางเกงผ้าไหม แสนสวย คับมากเลย ก็เลยลองดูว่ามันมีตะเข็บ ตะเข็บมันก็มีเกือบสองนิ้ว นี่นะคะ ก็เลย ปล่อยออก นี่ค่ะ ก็จะเย็บให้ปล่อยออกให้ดูนะคะนี่ เย็บ ลืมเอาให้ดูว่าเย็บยังไง เย็บเลยค่ะ ได้แล้วก็ใส่ไว้พร้อมแล้ว ตอนนี้ตะเข็บมันเยอะก็เลยจะปล่อยได้ กว้างหน่อยนะคะ ประมาณสองนิ้วก็ใส่ได้พอดี นี่ค่ะ ตรง ตรงข้างๆเป้าเราก็จะเย็บซ้ำกันสองครั้งนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์มาถามได้นะคะ ทีนี้เราก็เลาะเส้นเก่าออกนะคะ เส้นที่ว่าที่มันคับออกเราก็เลาะออกเลย มาดามก็จะทำให้มันไวๆหน่อย แล้วเราก็ ก็จะพยายามกรีดกรีดมันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รอยตะเข็บมันก็จะอยู่นี่ประมาณ ผ้าไหมมันจะเห็นรอยค่ะว่าเราเย็บ เอาออกนี่ประมาณสองนิ้ว เสร็จแล้วก็ ยังไม่ พับเลยค่ะ ก็จะพับ อย่าตะเข็บมันทับกันนะคะเดี๋ยวมันจะไม่สวย เพราะผ้าไหมมันจะทะลุไปเห็นอีกข้างหนึ่ง นี่ค่ะ เอาเข็มมุดกัดเลย ก็เย็บนะคะ เย็บเข้าให้มันเหมือนเดิมรอยเดิมที่ ที่เราเลาะออกเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เย็บให้มันแน่น ผ้าไหมเวลาแก้ออกแล้วมันจะเป็นรอยนะคะ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำให้มันเปียกแล้วก็มาเช็ดตรงรอย รอยเข็มเย็บผ้านะคะ แล้วก็รีดค่อยๆรีดนะคะ แล้วรอยก็ค่อยๆจางลงไป แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ นี้เราก็จะได้กางเกง ตัวเก่งเหมือนเดิมกลับมานะคะ ทำแล้วใช้ได้ใช้จริงนะคะ แม่บ้านทำได้พ่อบ้านทำได้ คนที่มีใจรักกับการเย็บผ้าค่ะ เขียนมาคอมเมนต์มาถามได้นะคะ อย่างนั้นทำยังไงอย่างนี้ทำยังไงยินดีตอบให้ รับทราบทุกคนนะคะ ช่วยๆกันไปยุคโควิด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อืมมันก็จะรอรอยรอมัน เห็นไหมคะจะออกได้ประมาณสองนิ้ว เป็นไงคะถูกใจไหมคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Madam Kapi Tanner สวัสดีค่ะ